สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสอนวิธีการประกอบเครื่องถอดยาง เจ็ดศูนย์หก บี นะครับ ในกรณีที่รู้ว่าลูกค้าซื้อ ทางขนส่งเราไปส่งไปให้แบบลูกค้าคนแบบประกอบไม่เป็นประกอบยังไงอ่าวันนี้เราจะมา สอนวิธีการประกอบให้ดูนะครับ อ่าเริ่มแรกตรงนี้ มันจะมีน็อตอยู่สี่ตัวไหมครับ ถ้าคุณลูกค้าเปิดลังออกมาแล้วจะเห็นน็อตสี่ตัวเปิดลังแล้วเอาเอายกคอตัวนี้ขึ้นมา เอาน็อตออกก่อนครับน็อตตัวนี้ที่มันคาอยู่นี้ครับออกก่อนครับ แล้วก็ยกคอมาใส่ แล้วก็ใส่น็อตเข้าไป นะครับ ตอนนี้ที่ว่าลูกค้าซื้อทางขนส่งจากทางขนส่งไปให้นะครับ อ่านะครับรุ่นนี้ประกอบง่ายครับ มันมีน็อตแค่สี่มันมีน็อตแค่สี่ตัว นะฮะ ครับ ประกอบง่ายนะครับ แล้วก็ขั้นตอนต่อไป ขั้นตอนต่อไปนะครับอ่าแล้วเราจะมาบอกตรงนี้คือเป็นการตั้งลม แล้วก็อ่าตั้งน้ำมันนะครับ ตรงนี้ มีลมมีน้ำมันอ่ามาเดี๋ยวผมจะบอกวิธีการ แล้วก็เสียบลมเข้าไป อ่าครับ เสียบลมเข้าไปแล้ว อ่าทีนี้เรามาดูกัน น้ำมันตัวนี้นะครับ ประมาณว่าเรากดสักสองสามครั้งสักหนึ่งหยดอ่ามาผมกดให้ดูครับ เวลาผมกด น้ำมันครับเห็นไหมครับ จะลงมาสักสามสี่ครั้งสักหนึ่งหยดอ่า ถ้าลูกค้าตั้งก็คือมันที่หัวจะมีเป็นบวกกับลบครับ มันมีบวกกับลบเออเห็นไหมครับบวกกับลบถ้าเราอยากให้หยดเยอะกว่านี้แล้วก็บวกเพิ่มไขหมุนไปทางบวก ทางลบถ้ามันเยอะไปแล้วก็หมุนมาทางลบครับส่วนลมนี่ก็เหมือนกันครับ ดึงขึ้นอ่าแล้วก็หมุนไปทางบวก ทางลบแต่ว่าในกรณีนี้คือผมจะตั้งไว้ให้ที่ประมาณไม่เกินร้อยยี่สิบนะครับไม่เกินร้อยยี่สิบ ตัวนี้ไม่เกินร้อยยี่สิบหรือในกรณีตัวนี้ทางที่ผมเทสนี่คือเป็นถังเล็กมันลมจะไม่ถึงอยู่แล้ว หรือในกรณีที่ว่าถ้าลูกค้ามีถังลมถังลมใหญ่ๆลมอาจจะเยอะไปก็มาปรับตรงนี้เอาได้ครับดึงขึ้น แล้วก็ถ้ามันเยอะไปใช่ไหมครับแล้วก็มาหมุนไปทางลบให้ลมมันอยู่ประมาณที่ ที่แรงแรงดันอยู่ที่ไม่เกินร้อยยี่สิบครับตัวนี้ อาจจะต้องไม่เกินร้อยยี่สิบ นะครับ อ่าตัวนี้ครับถ้าเป็นถังลมใหญ่ๆนะอย่างลูกค้าก็จะมีลูกค้ามีถังลมใหญ่ๆก็คือปรับลมตัวนี้ ตัวบนนี้ครับ ดึงประหมุนไปทางลบถ้าเกิดถังลมที่ถังใหญ่นะก็คืออยู่ที่ประมาณไม่เกินร้อยยี่สิบ ไม่เกินร้อยยี่สิบอย่าให้เกินวันนี้ถ้าเกินวันนี้ทีแบบลมมันแรงไปอาจทำให้พวกสายลมพวกนี้อะไรพวกนี้ พวกอ่าพวกนี้มันจะแตกเร็วแตกอะไรง่ายครับ ก็แค่นี้ครับจบการใช้งานก็คือแล้ว แล้วก็รุ่นรุ่นนี้ ลืมบอกไปรุ่นนี้คือสังเกตดูถ้าเกิดน้ำมันมันหมดใช่ไหมครับก็เอาเป็นพวกน้ำมันเครื่องทั่วไปก็ได้หรือน้ำมัน Hydraulic ก็ได้เติมเข้าไปตัวนี้ตัวนี้เพราะทางนี้โรงงานเขาจะใส่มาให้ อาจจะเป็นบางบางเครื่องมีครึ่งนึงบางเครื่องมีประมาณนี้ก็ประมาณนี้ครับ อย่างที่บอกไปถ้าเกิดมันหมดแล้วก็คอยเติมให้เขาแต่ก่อนเติมก็คือ เราต้องดึงสายลมนี้ออกก่อนนะครับ นี่ดึงออกก่อนแล้วว่าถ้ามันแน่นถ้ามันแน่นๆแล้วก็เอาเป็นพวกครีม ประคองจับไว้หน่อยถ้าแน่นแล้วก็บิดออกมา ตัวนี้มันจะมีโอลิง แล้วก็เติมเข้าไปเอาแค่เกือบเกือบเต็มก็ได้แล้วแต่ลูกค้า ครับ แล้วก็ส่วนตัวนี้ถ้าถังลมเราไม่ค่อยได้ถ่ายน้ำอะไรเงี้ยมันจะมีน้ำเข้ามาก่อนเข้าตัวเครื่องแล้วก็ ทำการเอาน้ำทิ้งได้ นะครับเสียบไปดูใหม่ อ่าเนี้ย ถ้ามีน้ำนะครับกดครับตรงนี้ มันก็จะเอาน้ำทิ้งที่น้ำที่มันขึ้นมาจากถังลมครับ ใช่ครับการดูรักษาก็ไม่มีอะไรมากครับ แค่เราหมั่นดูถ่ายปั๊มถ่ายน้ำปั๊มลมดูเอ่อน้ำมันมันหมดแล้วก็เติม แค่นั้นเองครับรุ่นนี้ใช้งานง่ายครับโอเคครับจบที่การประกอบนะครับ สำหรับเครื่อง ถอดยางรุ่น เจ็ดศูนย์หก บี ครับ โอเคขอบคุณมากครับ